ตอนนี้มาเบิ่งการมัดอีนี่แค่อีกรอบหนึ่งนะครับ ยังมีแล้วนะครับ การมัดบาตรนะครับ ถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่นค่อนข้างจะละเอียดจังน้อยนะครับ ก็เลยนานแล้วนะครับ
มันเป็นนาคผมไม่เป็นมาจังหวัดนาค เออ ไม่แรงก็เสือนาค ไม่ได้สู้ได้นาค
โอ้ ก็ยังเมื่อแรงกับ ไปมอบนาค มาแต่ว่าจะนั้นมาแหนเลย
ตามโบราณตอนเรา
ตัดกันระยะอยู่รอบผมดู
ย่านมันมีได้ผมละตัดคนละ
เอออันนี้ก็คือเจ้าจำนะครับขอซูมเพิ่นเบิ่งนะครับ อันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในหมู่บ้านนะครับ เจ้าจำนะครับ
เว้ามันละมีได้โบนไว้แล้วหลักไปแถมือ อาทิตย์หลัง
ตัดเอพอเป็นพิธี
ตามขั้นตอนว่ากัน
เอพอเป็นพิธี
คือกันนั่นล่ะ
มีแล้วผมนี่ก็นี่สั่งโอ้เนาะ
ว่ากันเริ่มแล้วขั้นตอนก้อนขั้นตอน
ก็นี่มันก็ตัวนางโหแล้วออกมามันไม่ได้ผม
คือจะเอาดี
แม่ง ย่างในเอ็ดดินเพื่อซื้อเด้อ
เจอหน้าเลยผู้สาวกับผู้เห็นหน้าแล้ว
โอ้นี่เอาไปไม่ผมเรา
ก็ใบมีโกนโกนมันจริงเลย ต่อมาเจ้าก็ยังมันคงจะคือ โกนมันโตมัน
ลบ
มันแดงโกน
มีนอนน้ำเมย์มาดิต่อ
หมดก็แต่เสื้อหน้าที่ละเนาะ
บ่ ไม่บอกมันในไรสนามเฮ้ยมันเล่นเลยก็ยังได้สนองกันเจอนาคแล้วนั่นมีไรเลย บอกมันเด้อ
นาคกับมนต์แล้วมาแลนี่
ว่าได้ยินได้แต่เขา หูน้อย
นาคจะเล่นน้ำนะครับนาคจะเล่นน้ำนะครับ
กันหน้าเราเล่นน้ำเราลงนอง
ฟังเอาเด้อครับพี่น้องครับเสียงในฟิล์มเยอะแยะเลยนะครับ เสียงในฟิล์มมีการแซวกันเกิดขึ้นนะครับ
โอ้ ตาย
คือนี่ลายเรื่องหนัก
น่าคือขนาดเลย
อะไรเฮ็ดเผือกอะไรเฮ็ดก็ได้ไม่ได้เสื้อหน้าพี่เลยเนาะ อะไรกินก้อยกินลาบก็ดิ
นั่น
แม่นใจจิต
ผู้รัก
พยายามเพื่อผลดีๆแม่นบอก
เออ ขันเสื้อนาคแล้วห้ามโคแนวเด้อ
นี่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้านะครับ อันประเพณีนะครับ
ผลดีได้ปีนี้เพราะว่านาคที่น้ำ
ผ้าเหลืองๆนั่น
นาคที่น้ำตัวนึง
โบราณมันว่ารุ่นลายคามหนังพระพุทธเจ้า เห็นแล้วคุมแล้วนั่น อาบัตเบิดมดตัวแดงแมงตัวน้อย
มีกะ ยุงกัดมีตบ
ยุงกัดเนื้อตบเพื่อมันกินอิ่มอย่างมันไป
มีให้ตบก็ไล่ได้อยู่แต่ว่า
คันมดแดงลอยเข้าไปกัดข้างในนี่เลยเลยนะ หรือที่ตาย
ตาย
คือมันเริ่มจากหลักกัดแล้วเนาะ ระวังนะโดย
คือเขาเล่ามันกัดอันเบิ้ลแล้วตายก็ร่ายแล้ว มีกาบอกคนเห็นเนาะ มีกาบอกไม่ลักหายเห็นเนาะ
รู้ไหมเลย
เบอร์ใหม่
เบอร์ใหม่หมดสมกัดหมดแต่จะมีโบงจนตาย ละอาย
ตายก็ไหว
ตายก็ไหว
นิทานลูกเฮือไหม
ทำได้อยู่มือ
ละอายว่ะ
เห็นแล้วไปยิบไปแง้มกับพนักงาน
นี่แม่มันกัดตัวเขาบอกว่า
ไว้เลยเด้อ
โยก็ไม่แล้วผู้ชาย
โอ้ได้เบอร์ลูกพี่
เดี๋ยวมีได้เกิดมันก็ได้
โอ้
ซิมไปไว้ซิม
ต้องซิมกินเลย
หมดเด้อ
เอาผลไม้ผลไม้จากตุ้งกิ้ง
มาเจอบ้าน เจอแล้วเองก็ได้
มัดแล้วบ่
มาเจอแล้ว
มัดเรา
เปิดเด้อว่านี่ทักจนลง
น้ำมันหน้าก็ได้
มัดแขนหน้าก็ลาจากเลย
อันนี้นี่อบ
มาเอาอยู่บอมันทะเล
พอเที่ยวมาทาน
เธอหน้าเธอขวัญหน้า
ที่เขาจะไปซื้อนะมาแล้วกิน
เดี๋ยวเอา
ลงโอยลง
เดี๋ยว
เอามุดเอามุด
เป็นไม่แล้วด้วยจังหวัดนะให้แรง
ซื้อนาคแล้วจะมาจำดอก
ไปเสื้อหน้าคนเราบ้านท่าเขาว่าก่อน
มาก็คือบ้านเฮา
ว่าเสื้อบ้านเฮานี่แล้วก็เฮิรน หน้าพาไป เสื้อบ้านเฮาแล้วก็เฮิรนมาหาพาไป
ก็พาไปก็พาไปโบสถ์
เฮ้ยก็พาไปโบสถ์เนาะ ก็ได้ผู้คุมได้ไป มาหาแล้วว่าเป็นผู้คุม
เพิ่นเป็นจัดการ
ข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียว ก็รุ่นนี้ละ รุ่นนี้รุ่นที่ว่าให้นะเขากับเพลงนี่รุ่นที่ว่าให้
หมอ
ทั้งมาโททั้งมาซิลีจักมาหาเขาเก็บนี่จักมาเก็บ
ครบลงตัว
มาโทมันมีอ้อมาห้างมาหายเอามาซิลีนี่พวกว่างเนี่ยเขาถ่ายยกคูเนี่ยถ่ายยกคูแล้ววันนี้ว่าง มันเขาเอามา
โอ้คนมัดก็หิวน้ำนะครับ
มาหอดนี้รถตันแค่แรกเขาไปเชิญ
ยามลูกพี่กินเลย
นะครับมัดยังมีแล้วนะครับพอใช้เวลาจักหน่อยนะครับขออนุญาตปิดคลิปนี้ซะก่อนนะครับเราจะพบกันอีกคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ